สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องธิดาทาโร่ LoveTarot นะคะ วันนี้เราจะมาทำ random หัวข้อคือ ความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะจบลงกันอย่างไร ขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด subscribe คอมเมนต์พูดคุยที่น่ารัก เพื่อเป็นกำลังใจให้ธิดาด้วยนะคะไพ่สามารถดูได้ทุกธาตุทุกราศี ถ้าเรื่องราวที่ธิดาอ่านหน้าไพ่มันตรงกับคุณ คลิปนี้เป็นของคุณ พลังงานอาจจะสลับตัวตนกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะ ที่เพื่อนๆกดเข้ามารับชมคลิปนี้ไพ่มีแรงดึงดูดกับคุณจริงๆนะคะ เราไปดู energy ของคุณและเขาที่ผ่านมาหรือในตอนนี้พวกคุณเป็นยังไงกันคะ Nine of Swords ถ้าพวกคุณมีเรื่องราวมีประเด็นที่ไม่เข้าใจกันอยู่ หรืออยู่ห่างไกลกันในตอนนี้คนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลยนะ เขามีความคิดถึงคุณหนักมากๆ คิดมากคิดเยอะแต่เรื่องราวของคุณ กินไม่ได้นอนไม่หลับด้วยนะ เขาไม่สามารถที่จะเอาคุณออกจากหัวได้เลย เขาทุกข์ทรมานใจเศร้าใจหนักมากเรื่องของคุณ The Moon เขาเครียดวิตกกังวลเรื่องราวของคุณจริงๆนะ ยิ่งช่วงกลางคืนเขาจะคิดถึงคุณหนักมากๆ เขาอยากกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ เขาอยากเดินทางมาพบมาเจอคุณมากๆเลยนะ เขาได้แต่คิดถึงคุณ The Fool มามาหายหายบางครั้งคนคนนี้เขาก็ให้ความสำคัญกับคุณ บางครั้งก็เหมือนไม่ค่อยสนใจคุณ มันก็เลยทำให้คุณมีความไม่แน่นอนแน่ใจกันในความสัมพันธ์ของพวกคุณ หรือไม่คนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาจะกลับเข้ามาแบบ The Fool แบบบ้าๆบอๆ จะกลับเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ เขาไม่กลัวตัวอุปสรรคปัญหาอะไรแล้วนะ เขาจะเข้ามาหาคุณแน่ๆ Four of Swords แต่ตอนนี้นิ่งมากเงียบมากไม่ทำอะไรเลย Eight of Cups เขาก็ยังรักคุณอยู่นะ เขายังอยากที่จะเข้ามาเติมเต็มความรักความสัมพันธ์ให้มันดียิ่งขึ้น คนคนนี้เขาก็รักคุณเหมือนกันนะคะ เขาคิดถึงคุณมากๆด้วย Page of Cups เขากำลังจะมาง้อคุณแล้วนะ เขาจะกลับเข้ามาขอโทษขอโอกาสคุณ เขาจะมาจีบคุณอีกครั้ง เพราะคนคนนี้เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลย เขาเลยต้องกลับมาทำให้มันดียิ่งขึ้น ช่วงเวลาเนี้ย เขาเหงามากที่เขาไม่มีคุณทำให้เขาคิดได้ และตอนนี้เขากำลังจัดการแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้นอยู่นะ เขาจะทำเพื่อคุณ เขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณอีกครั้ง ธิดาขอความรู้สึกของคุณที่มีต่อเขาคนนี้ด้วยนะคะ คุณคิดและรู้สึกยังไงกับเขาคะ The High Priestess คุณก็สับสนในความสัมพันธ์ครั้งนี้ คุณก็ไม่รู้ว่าจะเอายังไงดีกับคนคนนี้ บางทีคุณก็คิดว่าเขามีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา มันทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมันไม่ชัดเจน ทำให้คุณเครียดคิดมากคิดเยอะเรื่องราวของเขาเหมือนกัน บางทีคุณก็อยาก จะรัก บางทีคุณก็อยากจะเลิก บางครั้งคุณก็เบื่อหน่ายมากๆ เหนื่อยทั้งกายทั้งใจกับสิ่งที่เขาทำกับคุณที่ผ่านมานะ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนะมันทำให้คุณคิดได้ คุณกลับมาอยู่กับตัวเอง คุณเข้าใจความรู้สึกของตัวเองมากๆ และคุณปล่อยวางมากขึ้นจนทำให้คุณตื่นรู้ทางจิตวิญญาณแล้วด้วยนะ Five of Wands คุณมองว่าเขาทำอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันเกิดความวุ่นวายในความสัมพันธ์ของพวกคุณ ทำให้พวกคุณทะเลาะกันไม่เข้าใจกันอ่ะ แล้วมันมีการเอาชนะแย่งชิงกันเกิดขึ้นด้วยนะ แต่ยังไงก็ตามคุณก็คิดถึงเขาอยู่เสมอนั่นแหละนะ คุณก็ไม่สามารถที่จะลืมเขาได้เหมือนกันนะคะ Nine of Wands ความรักของพวกคุณมันไม่ได้ง่ายจริงๆนะ คนคนนี้บางทีพวกคุณบล็อกกันไปหรือว่าปิดกั้นความรู้สึกกันไปแล้วด้วย มันมีอุปสรรคปัญหาเข้ามารอบด้านจริงๆให้พวกคุณได้สู้ได้อดทนมากๆ แต่ยังไงคุณก็ไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ คุณมีความมุ่งมั่นพยายามเป็นอย่างมากด้วย Seven of Cups แต่จริงๆแล้วคนคนนี้ก็คือคนที่คุณปรารถนาคนที่คุณเฝ้ารอคอยนะเขานั่นแหละ คุณจะเอาชนะใจเขาให้ได้เหมือนกันนั่นแหละนะ คุณอยากทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อเขา คนคนนี้เขาเป็นคนดูดีมีเสน่ห์มากๆ ตรงไทยตรงสเปคคุณด้วยนะในตอนนี้คุณกลับมาโฟกัสเรื่องงาน มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณต้องทำต้องจัดการทำให้อนาคตของตัวเองมันมั่นคงขึ้น Two of Wands แต่คุณก็ยังรักและเฝ้ารอคอยเขาอยู่เสมอนั่นแหละนะ พวกคุณอยู่ห่างไกลกันจริงๆ ต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนได้เลยนะ การรอคอยเนี่ยมันกำลังจะสมหวังสมดังปรารถนาใจคุณแล้วนะ เขากำลังจะเข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์นี้ให้คุณมีความสุขอีกครั้งแล้วนะ Strength คุณก็อยากเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคนคนนี้อยู่เหมือนกัน คุณอยากให้เขามีคุณแค่คนเดียว คุณอยากให้เขากลับมาปรับความเข้าใจกัน กลับมาพูดมาปรับจูนเข้าหากัน ถึงแม้ความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณมีอุปสรรคปัญหาก็ตาม คุณก็อยากให้เขาจับมือก้าวผ่านปัญหาอุปสรรคไปด้วยกัน อยากให้อยู่เคียงข้างกันเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนั่นแหละนะ ความรักของพวกคุณอ่ะ มันมั่นคงแข็งแกร่งหนักแน่นมากๆเหมือนกันนะคะสเตนขึ้นมายังไงแล้วอ่ะพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆที่แรกขอความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณด้วยนะคะเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณในตอนนี้ King of Wands เขากำลังจะ take action แล้วนะ เขาไม่ยอมสูญเสียคุณไปแน่ๆเขาจะกลับเข้ามาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุด กลับมาครั้งนี้เขาจะชัดเจนมั่นคงกับคุณมากๆเลยนะ Four of Pentacles เขากอดคุณเอาไว้อย่างแน่นเลยนะ เขาห่วงแหนความสัมพันธ์นี้มากๆ เขาไม่ยอมปล่อยคุณจริงๆนะ คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงหนักมากๆ Ten of Swords เขาก็เสียใจผิดหวังกับเรื่องราวปัญหาที่มันเกิดขึ้นกับพวกคุณเหมือนกันนะ เขาก็ยังไม่สามารถที่จะลืมสถานการณ์เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับพวกคุณได้เลย ในตอนนี้เขาทุกข์ทรมานใจมากๆเลย Temperance พวกคุณตัดกันไม่ขาดหรอกนะ สายสัมพันธ์พวกคุณมันเชื่อมโยงกันเอาไว้อยู่ เขาตัดคุณไม่ขาดหรอกนะ ถึงแม้เขาจะพยายามแล้วก็ตาม แต่เขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลยนะ เขาจะกลับเข้ามาปรับความเข้าใจกับคุณ เขาอยากทำให้ความสัมพันธ์นี้มันดียิ่งขึ้น Empress ก็เพราะว่าคุณเป็น Empress ของเขานั่นแหละนะ เขามองว่าคุณเป็นคนรักที่ดีที่สุดแล้ว เขาจะกลับเข้ามาดูแลใส่ใจคุณให้ดีที่สุด เขาจะทำเพื่อคุณทุกสิ่งทุกอย่าง เขาอยากทำให้คุณมีความสุขมากมายเลยนะ คุณจะต้องได้รับสิ่งที่คู่ควรกับคุณมากๆ เพราะคุณคือ The Empress ของเขา คุณคือที่หนึ่งในใจเขา คุณได้หัวใจเขาไปครอบครองทั้งหมดแล้วนะ Eight of Wands เขาจะกลับเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาอยากกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณ เพราะเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณ กลับมาครั้งนี้เขายิ่งจะรักพิศวาสคุณหนักมาก และเขาจะแก้ไขปรับปรุงให้มันดียิ่งขึ้น เพื่อเขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจะเข้ามาทำให้มันดีกว่าเดิมด้วยนะ เพราะเขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณมากมาย คุณมีค่ามีอิทธิพลมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆ เพราะคุณคือคนที่ใช่ คุณคือคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขานั่นเอง เราจะไปถามไพ่ทาโร่กันดูชัดๆ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะจบลงกันอย่างไร ขอให้เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนางฟ้าโปรดบอกให้ตรงให้ใช่ด้วยนะคะ เรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาต่อจากนี้จะจบลงกันอย่างไร ธิดาขอชัดๆเลยนะ Knight of Cups คนคนนี้เขามีความปรารถนาในตัวคุณเป็นอย่างมาก คุณคือความสุขของเขา คุณคือความสุขที่จะเข้ามาเติมเต็มสิ่งที่เขาขาดหายไปนั่นเองนะ หรือไม่ เพราะการที่คุณกลับมารักตัวเอง คุณปล่อยวางมากขึ้น คุณเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองมันทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น และสิ่งดีๆมันจะเข้ามาในชีวิตของของคุณแน่ๆ Seven of Cups ถึงแม้ที่ผ่านมาเขาเคยไปลองคบใคร มีตัวเลือกทางเลือกมาก็ตาม คนอื่นก็ยังไม่ใช่สำหรับเขานะ ไม่มีใครเหมือนคุณจริงๆ คุณต่างหากที่เป็นคนที่เขาเฝ้ารอคอย คุณคือทุกสิ่งทุกอย่าง คุณคือคนที่เขาอยากสร้างอนาคตครอบครัวที่มั่นคงไปด้วยกันด้วยนะ เขาอยากทำหลายสิ่งหลายอย่างกับคุณ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขความสบายอกสบายใจมากๆ Judgment โชคชะตาพรหมลิขิตของพวกคุณจริงๆนะ โชคดีโชคใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ การตื่นรู้การรับรู้ การได้รับการปลดปล่อยจากโชคชะตา อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตของคุณอ่ะ มันถึง มันกำลังจะได้รับการแก้ไข มันจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นมากๆ หรือพวกคุณทะเลาะกันอยู่ในตอนนี้ก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันด้วยนะ ความรักของพวกคุณมันจะดียิ่งขึ้น Nine of Swords คนคนนี้เป็นคนอารมณ์ร้อนอยู่สักหน่อยนะ ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ถ้าตั้งใจทำอะไรแล้วก็จะทำให้มันสำเร็จด้วยนะ ยังไงก็ตามเขาจะเข้ามาปกป้องดูแลคุ้มครองคุณให้ได้ เขาต้องจัดการอะไรบางสิ่งบางอย่างให้มันจบสิ้นลงให้มันมีความชัดเจนแล้วเขาจะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้นะ เพราะเขาต้องการคุณมากๆ Two of Swords การเลือกการตัดสินใจที่ผ่านมาเขายังไม่แน่นอนใจยังไม่แน่ใจอะไรกับความสัมพันธ์ของพวกคุณมันยังไม่มีความชัดเจน แต่ตอนนี้เขามีความรู้สึกชัดเจนกับตัวเองมากแล้วนะว่าเขาต้องการคุณยังไงแล้วเขาตัดสินใจเลือกคุณเขาจะต้องกลับเข้ามาหาคุณแน่ๆเขาจะต้องทำความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดียิ่งขึ้น สเต็งขึ้นมาอีกแล้ว คนคนนี้เขายอมคุณแล้วนะ ก็จะกลับเข้ามาอยู่เคียงข้างคุณไม่ว่าจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรเขาก็ไม่ยอมง่ายๆ เขามีความมั่นคงแข็งแกร่งกับคุณมากๆ เขาจะสู้กับอุปสรรคปัญหาที่มันมาขวางกั้นความสัมพันธ์ของพวกคุณอยู่ในตอนนี้ เขาไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆนะ ยังไงก็ตามเขาจะกลับมาอยู่เคียงข้างคุณให้ได้ Eight of Pentacles มันถึงเวลาที่ดีที่สมควรแล้วนะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะมอบโอกาสที่ดีๆให้พวกคุณ ช่วงเวลานี้พวกคุณจะมีความสุขในชีวิตคู่แล้วนะ พวกคุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจกัน มันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้เริ่มต้นกันใหม่ที่สวยงามกว่าเดิมมากๆแล้วนะ เขาจะกลับเข้ามาเติมเต็มความสัมพันธ์ครั้งนี้ให้มันดียิ่งขึ้น คนคนนี้เขากลับมาเขาจะมีความซื่อสัตย์มีความมั่นคงกับคุณมากๆเลยนะ เขากลับมาด้วยความจริงใจ เพราะคุณคือสิ่งที่มีค่าเลอค่าที่สุดในชีวิตของเขา Eight of Cups ที่ผ่านมาพวกคุณน่าจะมีประเด็นกันมีเรื่องราวที่ทำให้ต้องจบกันเดินหันหลังจากกันไปแล้วจริงๆ หรือมีเรื่องจำเป็นที่จะต้องแยกจากกันไปก่อน มันทำให้พวกคุณเครียดคิดมากคิดเยอะคิดถึงกันและกันอยู่เสมอ Two of Pentacles ยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาคืนดีกันแน่ๆ ไม่ว่ายังไงก็ตามพวกคุณสองคนน่ะ จะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอนนะ มันสิ้นสุดการรอคอยแล้วจริงๆ ความรักของพวกคุณมันสิ้นสุดต่ออุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เร็วๆนี้มันถึงเวลาที่พวกคุณจะได้กลับมาครองคู่กันอย่างมีความสุขแน่นอนนะ King of Cups เขารักคุณมากมาย เขารักคุณคนเดียว เขารักคุณที่สุด คนคนนี้เขาจะเข้ามามอบความรักความมั่นคง เขามีความซื่อสัตย์ต่อคุณมากๆด้วยนะ เขารู้ตัวแล้วว่าเขารักคุณมากมาย คุณมีผลมีอิทธิพลต่อใจเขามากๆ คุณคือคนที่ใช่ เขาไม่ยอมสูญเสียสิ่งที่ดีที่สุดไปแน่ๆ เขาจะกลับเข้ามารักษาคุณไว้เป็นอย่างดีมากๆเลยนะ คนคนนี้ขี้หึงขี้หวงคุณหนักมาก Three of Pentacles ไม่ว่ายังไงก็ตามเขาจะกลับเข้ามาพูดคุยตกลงกับคุณ เขาอยากแต่งงานกับคุณนะ กลับมาครั้งนี้เขาอยากสร้างอนาคตที่มั่นคงไปพร้อมกับคุณ เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาอยากให้คุณอยู่ในชีวิตของเขา คือคนคนนี้เขาเป็นคนมีเสน่ห์รูปร่างหน้าตาดี มันเลยทำให้มีตัวเลือกทางเลือกเข้ามา เลยทำให้พวกคุณมีประเด็นการทะเลาะกันไป ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับคู่ของพวกคุณอ่ะ มันเป็นโชคชะตาพรหมลิขิตที่จะต้องเกิดต้องเจอเรื่องราวแบบนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้จัดวางเรื่องราวเหตุการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ให้พวกคุณทั้งหมดแล้วนะ ยังไงก็ตามมันจะเป็นไปตามพิมพ์เขียวที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำหนดมาให้ เมื่อไหร่ที่คุณกลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองทำให้ตัวเองดูดีมีเสน่ห์กลับมารักตัวเอง อยู่ได้ด้วยตัวเองมีความสุขได้ด้วยตัวเองแล้ว นั่นแหละนะ คือสัญญาณบอกบอกว่าคุณกำลังจะก้าวผ่านบททดสอบได้แล้ว พวกคุณจะถูกปลดปล่อยจากโชคชะตาแล้วนะ แล้วมันจะมีแรงดึงดูดไปกระตุ้นเนื้อคู่ของคุณ เขาจะรู้สึกคิดถึงคุณ เขามีความต้องการคุณหนักมาก เขาจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อที่จะกลับมาอยู่ในชีวิตของคุณให้ได้ และเขาจะเห็นคุณค่าคุณมากขึ้น เขาจะให้เกียรติคุณมากๆเลยนะ กลับมารักกันครั้งนี้คนคนนี้เขาจะเป็นฝ่ายวิ่งตามคุณ เขาจะยอมคุณได้เสมอ เขาจะกลับมาคลั่งรักคุณด้วยนะ แล้วมันถึงเวลาที่พวกคุณสองคนจะก้าวสู่เส้นทางรักแท้ พวกคุณจะพากันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆ พวกคุณจะให้อภัยซึ่งกันและกันได้เสมอนะ ไม่มีข้อแม้ใดๆด้วย พวกคุณมีความจริงใจความหวังดีให้กันและกันอยู่เสมอ ความรักของคุณสองคนมันเข้มแข็งแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ต่อกันมากๆด้วยนะคะ ธิดาขอให้ไพ่ออราเคิลแนะนำเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะจบลงกันอย่างไร เราไปดูกันชัดๆเลยนะคะ Sample Act of Kindness คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่ดีมากๆ คุณมีน้ำใจชอบช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ มันเลยทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ มีแต่คนอยากรู้จัก มีแต่คนอยากเข้าหาคุณด้วยนะ คุณจะเป็นที่รักของคนรอบข้าง Slow down ช่วงนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณได้พักผ่อน ให้คุณช้าๆลงหน่อยก็ได้นะ ไม่ต้องรีบร้อน เหมือนคุณกำลังตื่นจากฝันร้ายเร็วๆนี้ คุณจะมีความสุขสมหวังในทุกๆด้านของชีวิตแล้วนะ พวกคุณกลับมาอยู่ด้วยกันครั้งนี้จะมีความสุขความโรแมนติกไปด้วยกัน เหมือนคุณกำลังจะตื่นจากฝันร้ายอ่ะ ต่อจากนี้ชีวิตคู่ของพวกคุณจะมีความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมากๆเลยนะ ดูบ้านหลังใหญ่โต มีความอุดมสมบูรณ์มากมายเลยนะ คุณจะมีความสุขมากๆแล้วนะคะ สิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้วนะ Love and Relate ความรักของพวกคุณไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ว่าความรักของพวกคุณจะผ่านสถานการณ์เรื่องราวแบบไหนมาก็ตาม พวกคุณก็ยังเป็นคนที่ใช่ของกันและกันอยู่เลยนะ พวกคุณไม่ยอมปล่อยมือกันง่ายๆหรอก พวกคุณจะจับมือกันก้าวผ่านอุปสรรคปัญหามาด้วยกันได้อยู่เสมอ แล้วมันจะเป็นความรักที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยนะ Clear Your Energy ให้คุณพยายามลืมเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมาให้ได้นะ ที่มันทำให้คุณผิดหวังเสียใจเศร้าใจลืมมันไปซะ อย่าได้มีอคติเลย ให้คุณปล่อยวางให้ได้ แล้วเอาพลังงานที่ดีๆกลับมาดูแลใส่ใจตัวเองให้ดูดีมากขึ้น หรือเร็วๆเนี้ย เรื่องราวของพวกคุณอ่ะจะจบสิ้นลง พวกคุณจะได้กลับมาเคลียร์ใจกัน จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันและกัน จะมีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น Openness ให้คุณเปิดใจอุปสรรคปัญหาที่มันเข้ามารุมเร้าอ่ะปล่อยให้มันเป็นไปเลยนะคือมันจำเป็นที่จะต้องเกิดเราไม่สามารถที่จะไปหยุดยั้งอะไรมันได้ เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีเวลาของมันเดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ให้คุณกลับเอามาเป็นบทเรียนกลับมาปรับปรุงแก้ไขชีวิตของเราให้มันดียิ่งขึ้น Understanding สิ่งที่คุณเห็นมันอาจจะไม่เลวร้ายอย่างที่คุณคิดก็ได้นะ ให้คุณมองลึกลงไปแล้วคุณจะเห็นความรักความหวังดีของกันและกันอยู่เสมอ ต่อจากนี้ คุณจะใช้ความรู้สึกใช้ปัญญาในการนำทางไม่ว่าเรื่องราวอะไรก็ตามในชีวิตของคุณ แล้วมันจะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น แล้วคุณจะประสบผลสำเร็จโดยง่าย Loud and Loud ให้แนะนำให้คุณอย่าไปยึดติดกับอะไรมากจนเกินไปนะ สิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจของเราทำให้เราแย่ลงอ่ะ ให้เราพยายามลบมันออกไปได้เลยนะ ให้เราคิดแต่สิ่งที่ดีๆ แล้วความสุขมันจะเข้ามาในชีวิตของเราเอง Loyal Heart หัวใจรักที่ภักดี ความรักของพวกคุณมันมั่นคงแข็งแกร่งต่อกันมากๆ ถึงแม้ช่วงเวลาที่พวกคุณห่างกันไปไกลแค่ไหนก็ตาม พวกคุณก็ไม่สามารถที่จะเลิกรักเลิกคิดถึงกันได้จริงๆเลยนะ ยังไงแล้วพวกคุณจะได้กลับมาอยู่เคียงข้างกันอย่างมีความสุขแน่นอน New Life การเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เปลี่ยนเป็นคนใหม่ มันทำให้คุณมีเสน่ห์มากๆ แล้วมันยิ่งมีแรงดึงดูดไปกระตุ้นเนื้อคู่ของคุณด้วยนะ มันยิ่งทำให้เขาอยากกลับเข้ามาหาคุณไวๆ แล้วคนคนนี้เขาจะกลับเข้ามาเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่ดีขึ้นเพื่อที่จะให้คู่ควรกับคุณด้วยนะ Beauty ความงามคนงามที่สุดในหัวใจของเขา เขามองว่าคุณเป็นคนที่สวยที่สุดในสายตาของเขานะ คุณมีเสน่ห์ต่อใจเขามากๆ เขาจะกลับเข้ามาหลงใหลคลั่งไคล้คุณ เขาจะตกหลุมรักคุณอีกครั้ง Resilience ให้คุณใช้ชีวิตเดินทางสายกลาง ให้มีความยืดหยุ่นบ้าง อย่าตึงมากจนเกินไป อย่าจริงจังอะไรมากจนเกินไปเลยนะ มันจะทำให้การใช้ชีวิตของคุณมีความสบายอกสบายใจมากขึ้น หรือปัญหาอุปสรรคในชีวิตของคุณมันกำลังจะได้รับการแก้ไข มันจะมีการฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง แล้วมันจะดีขึ้นกว่าเดิมแน่ๆ Abundance ความอุดมสมบูรณ์พูนสุขมั่นคงมั่งคั่งกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณเร็วๆนี้แล้วนะ ธิดามองว่าที่ผ่านมาคุณน่าจะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างมาเป็นอย่างดีมากๆแล้ว แล้วมันกำลังจะส่งผลคืนกลับมาหาคุณ คุณจะมีความสุขสมหวังดังใจปรารถนามากๆแล้วนะคะ Love yourself first ไม่ว่ายังไงก็ตามให้คุณกลับมารักตัวเองก่อนนะ กลับมาดูแลตัวเองใส่ใจเยียวยาตัวเองให้มันดียิ่งขึ้น พยายามอย่าเก็บเรื่องราวในอดีตมาคิดมากคิดเยอะเลยนะ ให้คุณปล่อยวาง ต่อจากนี้โชคชะตาของคุณมันกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากๆแล้วนะ เส้นทางชีวิตของคุณจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งขึ้นมากๆเลย คุณไม่ต้องห่วงนะ Engagement การมั่นหมาย คนคนนี้เมื่อเขาเจอคุณไม่นานเขาก็จะแสดงออกเป็นเจ้าเข้าเจ้าของของคุณ เขาเป็นคนที่ชัดเจน หรือมีการมั่นหมายกันเอาไว้แล้ว เร็วๆนี้เขาจะ take action เขาจะแสดงให้คุณเห็นว่าคุณเป็นเจ้าของของเขา ให้คนอื่นได้รับรู้ว่าคุณคือคนรักของเขานั่นเองนะ หรือไม่พวกคุณสองคนถูกมั่นหมายกันมาเป็นคู่ครองกันในชาติภพนี้แล้วนะคะ Codependency อย่าเสพติดความรักมากจนเกินไป การเสพติดความรักมากจนเกินไปอ่ะมันส่งผลให้ชีวิตคู่ของพวกคุณเป็นอย่างมากเลยนะ ให้พื้นที่กันและกันบ้าง และชีวิตคู่ของพวกคุณจะมีความเข้าอกเข้าใจ จะมีความสุขกันมากขึ้น คือไม่ว่ายังไงก็ตาม พวกคุณกำลังจะได้รับการปลดปล่อยจากโชคชะตาแล้วนะ มันมาถึงจุดเปลี่ยนของดวงชะตาความรักของพวกคุณแล้วอ่ะ มันกำลังจะสิ้นสุดการรอคอยแล้วจริงๆนะ อุปสรรคปัญหาในความรักของพวกคุณมันก็จะจบสิ้นลง พวกคุณเป็นคู่แท้คู่ครองตัวจริงของกันและกันในชาติภพนี้ ตามที่โชคชะตากำหนดเอาไว้แล้วด้วย พวกคุณสองคนจะมีความสุขในความรักกันแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ สุขสมหวังในความรัก มีความสุขในชีวิต สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทอง สวัสดีค่ะ